เดี๋ยวผมขออธิบาย perk ก่อนนะ ใครที่เพิ่งเข้ามายังไม่ดู perk มันอะ perk มันจะมีอยู่3 perk นะครับ ก็คืออันนี้คือ ได้รับการแจ้งเตือนเมื่อผู้รอดชีวิตทำอะไรกับหีบเมื่อเขาเก็บ item ในนั้นไปภายในระยะ24 เมตรจากตำแหน่งที่คุณอยู่ ก็คือถ้าเกิดมีคนเก็บของในหีบไปอ่ะ หรือว่าเปิดหีบอ่ะ ก็คือจะแสดงตำแหน่งให้เห็นอะ เห็นปะเห็นออร่าเซอร์อะเวลาคนที่หยิบของจากหีบหรือว่าเปิดหีบ แค่นั้นจากตำแหน่งที่คุณอยู่ขั้น3น่าจะ32มั้งประมาณนี้แหละผมคิดว่านะ อันนี้คือเมื่อกี้ก็ขึ้นครับ เมื่อกี้คือ ถ้าเกิดมันทืบเครื่องใช่ไหมเครื่องอื่นอ่ะมันจะไปลดความคืบหน้าของเครื่องปั่นไฟอื่นอีก3เครื่องด้วย ก็คือเหมือนจะทืบและช็อต ลดเครื่องอื่นอีก3เครื่องด้วย แต่ถ้าเกิดเครื่องนั้นมีคนปั่นอยู่อ่ะก็จะเป็น skill check แบบ ด็อกเตอร์อ่ะที่มันอะไรเล็กๆเมื่อกี้ที่ขึ้นของผมเห็นปะ ส่วนอันนี้คืออันนี้ดีสุดครับ อันเนี้ย perk นี้ดีสุดใช้กับตัวละครอื่นได้ด้วยนะเนี่ย perk นี้คือทุกครั้งที่เขาปั่นไฟเสร็จอ่ะจะตีไกลขึ้น 60% ไม่ใช่60 เมตรนะ ได้1โทเค็นใช่ไหมปั่นเสร็จ1เครื่องปุ๊บเราจะตีไกลขึ้น 60% 1ครั้ง2เครื่องก็2ครั้ง3เครื่อง3ครั้ง4เครื่อง4ครั้ง5เครื่อง5ครั้ง ประมาณนี้ get นะ โอเค ห้องเล็กๆหน่อยนะปิงเหลืองครับ โอเค perk ที่ผมเอามา3 perk จะเป็น perk ของตัวมันเลยนะ เจอละ ขอหนึ่งทีก่อนได้ไหม สวย ไหนวะ ติดอะไรอ่ะ โอ้โหมันเตะลูกกู ขึ้นเลยกูขึ้นเลยกูลุกขึ้นยืนเลยเด็กโปก เฮ้ยเมื่อกี้มันติดอะไรอ่ะ อะไรของมึงอะไรของมึง ปึ๊บแล้วก็กลับไปตัวแม่ครับ แล้วก็ไปอุ้ม มา เหี้ยแม่โดนไป2เครื่อง ยากหน่อย ยากหน่อยเพื่อนยากหน่อยเพื่อน ผมใช้โมดีให้ดู อุ้ยมันสอยปลายคางลูกผม อันนี้โมลีแบบแรกนะครับตัวนี้มีด้วย2แบบตัวนี้โมลีแบบแรกคือ แบบที่เรามีวิกเตอร์อยู่ด้วยอุ้ยตัดไปที่ปลายคางปลายขา แดกมาลูก โอเค เราก็กลับไปอุ้มของคนนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะลองโมลี่อีกแบบหนึ่ง เขาลุกขึ้นมาแล้ว ออกซ้ายไปครับ เจอละ ลูกเราโดนตันได้ปะ เอาไหนบอกไอ้เหี้ยมีไหนมีคนบอกว่าโดดข้ามไม้ได้มันโดดข้ามไม้ไม่ได้ แตกไป อ๋อต้องมีระยะงั้นเหรอ โอเคเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงครับ นี่อันนี้คือจะเป็นเกาะครับถ้าเกาะไว้เนี่ยเราจะใช้ลูกตีนอนไม่ได้แต่ว่าเขาจะช่วยไม่ได้นะเนี่ยถ้าเขาติดสถานะเนี่ยคือเขาจะช่วยไม่ได้ครับ สถานะมือบีบหัว อุ้ยตีโคตรไกลเลยเดี๋ยวขอลอง perk ตีไกลหน่อยดิมันตีไกลแค่ไหนวะ ง้างมั้งแต่บางลำพู กับโดน มันไม่ได้ไกลขนาดนั้น เอาคนนี้แขวน ว้าว This game is so good man. อันนี้เป็นโมดีแบบที่2นะครับ รอบมันสั้น รอบมันสั้นนะเพื่อนนะ รอบมันสั้นนะเพื่อนนะ นี่โมเมนต์อีกแบบหนึ่งครับตอนนี้เรามีลูกอยู่ใช่ปะโอเค เฮ้ย ไม่ใช่ต้องไปลูกไปก่อนเอ้า เอ้า เอ้าไอ้เหี้ยนั่นขาได้ด้วยเอ้า อะไรวะนะเอ้า เอ้า โอเค ออกไปก่อนมึงอะโอเค โอเค อันนี้โมนี้อีกแบบหนึ่งครับของจริงแล้วอันนี้ ก็ไม่ต่างกัน <laughs> คล้ายๆกันอะ ว่าไงวัยรุ่น จะสอยปลายคางพี่เหรอน้องจะสอยปลายคางพี่เหรอ <laughs> หืม เกาะเข้าไปที่หัวก่อนนะหนึ่งที ลูกมันโดนตันได้ปะ แตกไป กลับไปเครื่องนู้นครับ เฮ้ยเดี๋ยว เอาแขวนก่อนครับจะได้โมลิเอามาเดี๋ยวไม่ได้ใช้ไม่คุ้ม เออจริงๆลูกมันควรจะโมริได้นะ ใช่ไหมแบบโมริด้วยตัวเองอะ อยู่เครื่องนู้นแน่นอน อ๋อเราจะเห็นออร่าตัวเองด้วยครับ ปล่อยมันช่วยก่อนนะ ค่อยตะครุบมัน โอ้ยมันเก่งอยู่นะลูกมันน่ะ เหมือนเดโมอะครับคล้ายๆเดโมเลย ตัวนี้คล้ายๆเดโมเลย เอาล่ะเธอพร้อมหรือยังเราเรียกวิกเตอร์กลับมาได้ไหมอะ เราสามารถเรียกวิกเตอร์กลับมาเข้าตัวเราได้ปะ อยากโมนี้แบบมีวิกเตอร์มากกว่าวะ มันเฟี้ยวกว่า เอ้า ไปไล่มันลูก killer ตัวนี้น่าจะเป็นแบบกุมารอะ ผมว่านะ เวนั้นมันน่าจะเป็นแบบกุมารอะไรมั้งอย่างเงี้ยมาลูกกอกอะกุมารอะ งงงงง แล้วพังไม้ได้ปะโอ้พังไม้ไม่ได้ด้วยนี่หว่าเชี่ย ไปน้อง แต่จริงๆมันมีวิธีแก้ทางนะครับก็คือเข้าตู้ครับ เข้าตู้ไอ้ลูกเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลย ผมว่าเดี๋ยวมันจะต้องแก้นะ ไอ้เรื่องเข้าตู้อะถ้าแก้เรื่องเข้าตู้ได้ผมว่าไม่แย่ ผมว่าตัวนี้ไม่แย่นะถ้าแก้เรื่องเข้าตู้ได้อะ โดยรวมคือตัวนี้ถ้าจะให้เก่งผมว่าต้องตีก่อนครับ ต้องตีก่อนแล้วค่อยใช้ลูกมันอะโดดไล่ฆ่า perk เข้าตู้ร้องไม่ช่วยอะไรเลยเพราะว่า perk เข้าตู้ร้องสุดท้ายก็ต้องเอาตัวแม่ไปตีอยู่ดีถึงจะตีทีเดียวล้มอะ ต้องแก้เรื่องไอ้เชี่ยผีเนี่ยมันเข้าตู้มันทำอะไรไม่ได้เลยเว้ย ต้องแก้ต้องแก้ ใช่ต้องตีก่อนใช่จริงๆต้องตีก่อนยังไงก็ต้องตีก่อน มันจะถ้าเกิดใช้พลังไปเกาะตัวอย่างเงี้ยโหแล้วยิ่งยากเข้าไปเลยถ้าเจอตาดำนี่ยิ่งยากเข้าใหญ่เลยอะ ถ้าเกิดไอตัวเนี้ยเวลาเกาะตัวอยู่อะครับมันจะเหมือนเฟรดดี้เลย คือเราพอมันเกาะใช่ปะแล้วเขาไม่เอาออกอะ คือไอตัวเนี้ยตัวแม่เราอะมันจะเหมือนเฟรดดี้เลยครับ ก็คืออ้าวอ๋อนี่ไงอ๋อถ้านานๆมันจะกลับมาอ่ะโอเคครับโมลี่อีกแบบหนึ่งนะแบบแรกนะครับอ่ะเดี๋ยวเอาไปไว้กลางๆหน่อย ให้เห็นชัดๆ โมลี่แบบนี้คือจะมีลูกเราด้วยนะครับเอ้ยน้องชาย ฆ่ามันไอแดง ลูกแม่ แดงมัน ผมว่า perk อันนี้ กับอันเนี้ยไม่ได้ใช้ครับไม่ค่อยดี perk ที่ดีคือ perk นี้ ตีไกลเนี่ยผมว่าใช้ได้ perk นี้ใช้ได้ครับส่วนอีก2 perk นี้ค่อนข้างจะเปื้อนนะ ไม่ค่อยโอเคอ่ะ อันนี้ดีครับตีไกลเนี่ย แต่ว่ามันแปลผิดนะไม่ใช่ 80% นะมันจะเป็นไม่ใช่80 เมตรนะ 80% นะครับ